ครับ ครับสวัสดีครับไผ่
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาฟุตบอลรายการนี้ก่อน
เป็นการกุศลนะครับทราบข่าวแต่ว่าเป็นบ่อนของพระมหาสมปองนะ
การกุศล อืมครับ
ก็เป็นงานบุญที่ทีมศรัทธานี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เรื่อยๆครับ
ครับ
นะครับตั้งแต่เราก็เริ่มเฮ็ดจากน้อยๆไปหาใหญ่
อืม
นะครับตอนนี้ก็มี เอิ้นว่า มิตรสหายคนที่เพิ่นมักเตะบอลนี่นะครับ
อืมมาร่วมกัน
แม่นครับเลยเห็นความสำคัญของการเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญจั่งใดให้มีความสุข ก็ต้อง
มาร่วมกับทีมสถานเห็นป่ะ
แม่นครับก็มีหลายๆทีมที่เพิ่นมาช่วยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ดีใจครับดีใจได้มาออกกำลังกายแต่ว่าก็
ครับ
เป็นกำลังใจให้เพิ่นเนี่ยเตะบ่ได้ครับ มันร้อน
<laughs> เป็นในช่วงโควิดอ่ะแล้วจบโควิดซาไปนี่เป็นไหนงานการเป็นไหน
จริงๆเนี่ยถามว่าทราบบ่ผมว่ายังหรอกครับเพราะว่าก็ยังบ่ทันมีวัคซีนเนาะบ่ทันมียารักษาโรค
ยังเหมือนซาไหมวะ อ๋อครับครับครับ อืม
คนก็ต้องระวัง
ครับ
ใช้ชีวิตจั่งใดสิมันเป็นปกติที่สุดนะครับก็เป็นกำลังใจให้แต่ว่าก็ภาวนาให้มัน
ครับ
กลับเข้าสู่สภาวะปกติเร็วๆล่ะครับก็อยากเฮ็ดงานแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังเฮ็ดบ่ทันได้
ครับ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 ก็ได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้
ครับอ้าย ทุกผู้ทุกคนเนาะทุกอาชีพครับ
ทุกคนทุกคน ให้สู้ๆต่อไปนะครับครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ครับครับอ้ายครับขอบคุณหลายครับครับผม
ครับครับสวัสดีครับพี่เอกราชครับครับ
สวัสดีครับผม
รายการลัดรอบขอบสนาม
อ๋อครับผม
มื้อนี้มาเตะบอลในนามทีมศรัทธานะครับ
ครับในนามทีมศรัทธาแล้วก็
อ๋อ
มาในนามอาจารย์สมปองพร้อมครับผมเพราะว่า
อ๋อครับครับ
พวกเรามักเล่นกีฬาออกกำลังกายนะครับผม
ครับครับ เดี๋ยวขอถามพี่เอกราชนะตอนนี้มีผลงานอหย่างที่
ครับผม ตอนนี้ผมอยู่บริษัท 4S 6 ปีครับ ผมเอาเพลงเก่าของครูบาอาจารย์มาฮ้อง
อืมครับ อ๋อ อ่า
ชื่ออัลบั้มเจียละออนะครับเขาเบิ่งใน
อ๋อ
YouTube เขียนว่าเจียละออเอกราชไม่ขึ้นเป็นร้อยกว่าเพลงเลยครับ
ครับ
ครับผม ตอนนี้ก็อยู่ 4S อยู่ครับผม
ครับแฟนๆของพี่เอกราชนะครับติดตามพี่เอกราชนะครับ
ครับ
ชุดออกมาไปเลย
เจียละออครับผมเขียนว่า 4S Thailand เอกราชก็ได้ครับผม
อ๋อเจริญ ครับ ครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ